ไท่แล่นไ์ลไทยแลนด์คคือมันมีหลายผลไม้มากถ้าเพื่อนเพื่อนรู้เนี่ยแคนตาลูปก็มีอังุ่นก็มีแล้วเมื่อกี้ขนมมันกับลูกเดือยมาละกอเอ้ยไม่ใช่มาร์อมะม่วงสตรอเบอรี่ถั่วแอลมอนด์ครีมสับปะรดแอปเปิ้ลฝรั่งนี่มีครบทุกอย่างเลยโอ้โห ดีจากตัวเองเดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวเดิสซราฮับี้นะเดี๋ยวยวันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆไปกินเครื่องดื่มหนึ่งที่คนจอแดนเนี่ยคือคือมันเป็น,เ,นเครื่องดื่มที่ฮิตมากๆสาหรับคนจอแดน drink name like fruit or what? His name is uh, Lebanon Shemal. Shimal. Lebanon Shimal. Lebanon Shimal. In Arabic. In English? In Arabic. What about in English? Uh, Lebanon, Lebanon Man, what is Lebanon Shemal? Uh, cocktail shop. Cocktail shop. Yeah. Oh, so we're gonna go to cocktail shop first. You don't, you, you, you're gonna drop us there, right? Yeah, wait. Okay. Mikey cocktail arab, cocktail Yeah. You know, I was driving once in Thailand, then I forgot to put this bill. So many comments like, why do that? You gotta be a good example, right? Oh man. You wanna you want me to put some music? No. ก็ซ่มที่ a c t u อ l จ y ว่าไงน้องสาวไปแล้วอากาศร้อนมากเพราะระดูร้อนเนี่ยเมื่อกี้เขาบอกว่าจริงๆเขาจะติดกระจกดำนะแต่ว่าทางรัฐบาลเนี่ยเขาให้ใบสั่งไงมันผิดกฎของเขาเขาก็เลยต้องซื้ออ้นี้มาปิดแทน mm. ใช่ไหม วใช่ไหมใช่ใช่มดูคนด้านหน้าเนี่ยเพื่อนดูเขาโบกให้เข้าร้านอ่ะคือแบบโอ้โหแล้วกลางแดดอ่ะเขาต้องทำแห่เนยแล้วเขาหยุดแล้วเขาหยุดแล้วเนี่ยเขาหยุดแล้วแต่กี้เขายังทำอยู่เลยอย่าสิ่งกิ๊กที่สุดโอเคชขอบคุณเจ้าเจ้าที่ขอบคัน Let's go, man. You remember the first time? No. We race, uh, we had a PlayStation 2, yeah. then you lost me. Yeah, and today, what about today? You wanna win me? What? You wanna win me or you, not, you wanna lose me again? I don't know. Huh? I don't know. right, uh, let's go? Oh, like this? Yeah. Oh, they're making cand to do me a laiva. That's the name of Le banani. Shimal. Fresh, tasty, healthy. Yeah, I do healthy. Let's go. So Yalla yalla. Oh no. Maybe here? And the it time. Time. So, man, it's all Arabic. <laughs> the fuck? Maybe I can just choose the pictures here. What do you think? What, what is the best for you? Is it uh, ice cream mm -hmm. or something? Oh, this one? No, no, no. I, I need cocktail. Yeah, cocktail. This cocktail. Yeah. Okay. Um, hold on. Ah, uh, yeah, Jamal. Which one? <laughs> what What do you think? This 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 one good? Yes. What about this? Uh, โอเค I'm นก n ลังจะสั่งห h อัน m แมนไปกันออ e ันน h m อันนี้คือตัวอย่างนะครับเพื่อนๆมิสซาซะอ้าวว้าวดูดิเดยทางนี้ดีกว่ามันอาจจะดูมืดหน่อย เออนี่สว่างเลยเนาะดูโอ้้อน,นั่นคือชุดผลไม้อันนี้คืออะไรวะเนี่ย Is that cake p o d d i t h i n k Oh ice cream, ice cream. นี่คือที่เราจะสั่งซึ่งผมสั่งอันไหนไม่จะไม่ได้ละเออเดี๋ยวคอยดูรู้สึกว่าผมจะสั่งอันด้านหน้านู้นนะดูโอ้โห ไอ้นี้คือไอติมช็อกโกแลตโอ้ไอติมเขาน่ากินมากเลยชเอชคขอบคุณไม่ได้ถ้าผมไม่เอาอะนะเดี๋ยวมันก็จ่ายเงินให้ผมอีกเอาจะมาดูว่าเขาแต่งร้านยังไงว้าวดูสอง,งุลต่าน it oh. is this real or fake oh real เพ mm hmm. ื่อนๆนี่คือผมแตะอ่ะมันเป็นกล้วยจริงๆเลยนะโอ้โหเราคิดดูมันไม่น่าหรอวะเนี่ยอันนี้ก็เป็นของจริงเหมือนกันเนี่ยว้าว wow. laziz เอาละ laziz เอาละ l a z i ยชั่ววักนะ w o is that real banana man's out there real that's real bananas คือทุกอย่างเขาแต่งด้วยผลไม้จริงเลยอ่ะแล้วคุณคิดดูดิถ้าเพื่อนๆดูราคาเนี่ยนะมัน2.750ก็ถ้าตังบาทอ่ะนะก็เขาเอาไปคูณ50 ดีกลมๆเลยคือ3อประมาณว่า150หรือเอาจริงๆก็ประมาณ120-125บาทอะ่ะแกนะ้วนึงใช่ไหมใช่ชุเครนแอคิว้าวเยอะคือแบบเยอะมากหื <laughs> This is a small one. Small? Yep. This is small? Yes. the fuck? Hold on. 500k tell me. Okay. <laughs> what? Um kill go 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 type to him. Yes I go. Okay. เขาถามว่าผมเป็นยูทูบเบอร์ไหมเนี่ยผมกว่าใช่ว่ามว่ายัดซับเท่าไหร่ผมบอก5,000สนจริงๆประมาณ4ี่แสนเก้แล้วตอนนี้เขาก็กําลังไปแล้วอ๋ออะไย่า G O No you g o t a you gotta make a little space here like I yes No no I and space and go yeah Thank you. Shukri. Where are you from? Thailand, Thailand. Thailand? Okay. Yeah, thank you. Yeah, Arfway. <laughs> you see? Assalamualaikum. Yeah. <laughs> you see? I'm more famous than you, man. Wallah <laughs> like so beautiful man. <laughs> oh shit. อย่างแรกผมกินเจายึ่ง oh shit ผมดูดไม่ได้มันกับมันติดผลไม้ผมต้องกินผลไม้ก่อนอ้แมนคือผมต้องกินผลไม้ก่อนมันดูดไม่ได้เหมือนกับมันติดผลไม้ oh yeah what's that hold on ป๊อบ โอ้กินนี่ก่อนอืมโอ้อืมโอ้ตกผมกิน,นคนอาหรับนะถูกัหมของกินตกอะ่ะเขาก็จะหยิบมากินส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนะี้ผมไม่จะดวกเรียะ ผมขอตั้งกล้องนะมโอ้เมนโอ้มายกอดดูตกผมกินไม่เป็นดูตกอืมอืมคือมันมีหลายผลไม้มากถ้าเพื่อนๆรู้เนี่ยเกือบผสมทุกอย่างเลยมั้งเนี่ย แฟนตาลูกก็มีองหุ่นก็มีแนี่เมื่อกี้ขนมมันกับลูกเดือยมาละกอเอ้ยไม่ใช่มา,มามร์อมะม่วงสตรอเบอรี่ถัว่วแอลมอนครีมสับป,ประรดแอปเปิ้ลฝรัง่งนี่มีครบทุกอย่างเลยโอ้โหดูตาฟากก็ต f ฟากพกอร่อย ผมจะลองกินดูนะว่ากินได้ยังเมื่อกี้มันติดผลไม,ม้น่าจะดูดได้ละวน้ำของเขาก็ผสมผมบอกไม่ถูกเลยว่ามีรสชาติอะไรบ้างกับเขาผสมทุกอย่างเลย <c oughs> แต่ในนั้นก็คือต้องมีสสตรเบอรี่ไม่รีวิวละกินดีกว่า <c oughs> <c oughs> chúc ra yeah chúc khảo mà chúc thắng mùi tay này bác what is, cái gì vậy egg, Chicken egg? No. man google google follow google it I want to know what is this people made what right here do big big bye bye can <coughs> big เด็กชอบผมเห็นเหนผมเป็นต่างชาติว่าใชโอเคครีมไอ้นี่คือครีมนะเพื่อนๆเนี่ยอืมอืมอ๋อแต่มันไม่ใช่วิปซี่วิปซี่ครีมนะมันกับมัเป็นก้อนมากกว่า สุดท้ายมันกินหมดแล้วครับเพื่อนๆดูส่วนผมยังเลยเนี่ยจะซดให้หมดเลยอ๋อใต้แก้วอะนะเขาจะใส่ผลไม้เล็กๆน้อยๆอ,อีกเขาจะตัดชิ้นเล็กๆอื อืมหมดกี it, right? ินมากกินมากเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวเที่ยงนีที่บ้านเขาอะ่ะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปกับผมเดี๋ยวมาดูกันนะดูดูดูสู้หรอแค่ไมรางมาร่อ่ะดะกีก้าไมาใช่ดะกี Where's the toilet? ukhti. Let's go. When I take picture, you hold camera for me, right? معاً أه معك ما معي صح؟ اه اه اعطي آه أه الكاميرا يلا آه يلا معي معي يلا حلوه صح؟ حلوه حلوه باي باي مع السلامه السلام เออินเตอร์มเร์กพื่อนๆคลิปวันนี้อะนะขอจบเพียงแค่นี้เดี๋ยวเราจะไปไหนเราไปเล่นเกม PlayStation 2, ใช,ม 2> yeah, ใช่ไหมใช่ไหมใช่ใช่โอเค <laughs> บายจะบอกว่าอร่อยมากๆผมอิ่มมากจะอ้วกเลยแล้วก็เดี๋ยวถ้าเพื่อน <laughs> ๆมีโอกาสอะนะทุกคนต้องมากินโดยเฉพาะถ้ามาจอแดนเนี่ยมีร้านแบบเนี้ยคุณต้องมากินเพราะร้านของเขามีหลายสาขา để chơi canh máy bài Bye bye. bye. <laughs>